บัณฑิตชนมันบ่มี เป็นผู้ที่มีความรู้ คือจังอาจารย์มหานี่นะผ้า ชาวบ้านชาวเมืองรักษาประเพณี อันดีงามรักษาไว้ เพื่อสืบทอดให้อนุชนรุ่นหลังลูกหลานของเราได้สืบทอดว่า ศาสนธรรมคำสอนนี่ปลูกฝังมาอย่างนี้ ปลูกฝังศาสนพิธี พิธีกรรมในทางศาสนาเพื่อที่จะให้รู้จัก แก่นของศาสนาก็เริ่มไปจากเปลือก เปลือกกับพีของศาสนาเราจะไปถึงแก่นของศาสนา แก่นของศาสนานั่นคือสิ่งที่นำพาของเราไป สู่สุคติโลกน้อยใหญ่ได้ เราทำบุญเนี่ยเป็น เบื้องต้นเนี่ยหาทานเนี่ยท่านเหมือนกับเปลือกเนี่ย เปลือกกับพีของศาสนาเท่านั้นเอง แต่แก่นของศาสนาที่จะนำพาเป็นที่ พักพิงของจิตใจเป็นที่ไปของจิตใจเราต้องเข้าถึงเนี่ย เข้าใจแล้วก็เข้าถึงเนี่ย ไม่ออกจากเข้าวัดฟังธรรมจำศีล อ่าเจริญเมตตาภาวนาไหว้พระสวดมนต์ระลึกนึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆเป็นสรณะที่พึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าใจมีหลัก ใจมีหลักมีแหล่ง ใจมีที่เกาะที่พึ่ง ใจมีสรณะเขาเรียกว่า เท่าสามขาบ้านเจ้ามีอยู่บอกก็คือให้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น่ะเป็นสรณะที่พึ่งอะไรวะ ได้เราบอกพุทธังธัมมังสังฆังสรณังกัจฉามินะได้เราบอกนะไม่ออกบรรคมมาลี ได้เราบอกคือได้แต่ปะ เยอะไม่ได้แต่ปะคือไม่ได้ ถึงใจ คำว่าถึงใจนี่คือระลึกไว้ ทุกขณะนะ สุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุงทิตัง พระพุทธเจ้าว่า ขณะดีเลิกดีผู้ดีขณะดีนี่ มันเป็นมงคลทั้งนั้นมันเป็นศีลเป็นธรรมขึ้นมาทั้งนั้น เป็นศีลขึ้นมาอย่างไรเวรมณีนี่ก็ว่ามีเจตนาที่จะงดเว้นก็เป็นศีลขึ้นมาแล้ว อ่าเห็นไหม อ่าเป็นธรรมขึ้นมาถ้ามีความละอายหิริคือความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป เนี่ยมันก็เป็นธรรมขึ้นมาแล้ว เป็นคุณงามความดีเป็นบุญบารมีของเรา ให้ในส่วนนี้สมบูรณ์บริบูรณ์ขึ้นได้ ก็อยู่ที่การสร้างสมอบรมขึ้นมา ท่านจึงว่าบารมี <coughs> ทานบารมีสัมปันโนทานะอุปบารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถบารมีสัมปันโน ทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เห็นไหม ให้มันงามสมวัยเลย ผู้เฒ่ากับเฮองามสมเฒ่าเนี่ยผู้น้อยผู้เด็กผู้น้อยกับเฮองามสมเด็กน้อยอ่าผู้บ่าวผู้สาวผู้อยู่ในวัยเลิกอ่ะเออมันงามสมวัยเออ ให้งามศีลงามธรรมอ่า เอาเสร็จแล้วก็เอาบาตรเข้ามาเนาะช่วยกันเด้อผู้ชาย ผู้ชายโยมอุบาสก อุบาสกอุบาสิกา เป็นผู้ค้ำจุนในพุทธศาสนา เอาเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาแล้วก็เชิญ ญาติพี่น้อง ที่มาร่วมงาน มาประกอบพิธีและเอาเสียเอายอด
ก็ยังเอาไปตั้ง
เสียเอายอดของบุญแล้วเนี่ย
ก็ วิ่งก็ยังเอาไปตั้ง
มารักษาใจ
ได้แค่นี้แหละยะ
คำว่ารักษาใจนี่ก็คือ <coughs> อย่าคุยกันอืมอืมอย่าคุยกันว่าก็เสียง อย่าเสียงดัง คือความเคารพคือความเคารพธรรม ตั้งจิตตั้งใจเอาของเพื่อของมันนะ เอ็ดเธอกันไม่ได้เออ เออ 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 เอาเข้ามาเข้ามาพระโอ พระโอเข้ามามาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย มาผู้เลิกก็ได้กันคล่องไวเลย
ซิดซิดจุดเป็นที่ว่าซิดจุดไปไปจุด
มา เนี่ย
ไปจุดเทนจุดทูบนะ
โทษแข้งโทษขาแล้วเนี่ย
ไม่มีจักอะถามเพิ่น
มามามาเออมาเอา
แล้วก็
เอาเอาจัดการ โอ้
อ่ะจุดไปก็ค่อยเอานี่ไปไว้ก่อน
เออ เอาเลย เอา ตอนนี้ก็ทางประธานในพิธีก็จุดธูปเทียนแล้ว เราทั้งหลายก็แสดงความนอบน้อมนั่นว่า คือเคารพคารวะหันหันมาทางนี้หันมาทางนี้หันมาทางนี้อันนี้นะ หันว่า